ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ โอเคครับ ได้เลยครับ ครับครับ ยังไงผมจะติดต่อกลับนะครับ ครับ สวัสดีครับ โทษทีนะครับ พอดีว่าลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเขาโทรมา
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเพชรที่คุณเอามาขายให้ฉันเนี่ย อยู่ไหนคะ
อยู่ในกระเป๋าครับ
นี่คุณ คุณเอาเพชรมาหรือเปล่าคะ
ผมเอามาจริงๆนะครับ อยู่ในกระเป๋านี้แหละ
ค่ะ ยังไงก็รีบๆหน่อยนะคะเรียกออกมาเลยค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยฉันมีธุระอีก
ครับ
นี่คุณ ฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ หาอะไรตั้งนานเนี่ย รีบๆหน่อยสิ ฉันบอกว่าฉันมีธุระเนี่ย ถ้าคุณไม่เอามาเนี่ย ฉันจะกลับแล้วนะ โคตรไป
คุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่าผมน่าจะลืมไว้ที่รถ เดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้ก่อนนะครับ คุณอย่าไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมมา
มิลินลูก ขึ้นมาได้แล้ว ทางสะดวกแล้ว ไปเราไปกันเถอะ มิลินคะ เอาของมาให้นะค่ะ
นี่ค่ะ
ดีมาก เรารีบไปกันเถอะ
เราทำแบบนี้จะดีเหรอคะ
ดีสิคะ ก็มันขโมยของของเราไปอ่ะ เราก็แค่ไปเอามาคืน ไปค่ะ ก่อนที่มันจะตามทัน
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณ นี่คุณไม่ได้ท้องนี่ แล้วนั่นมันก็เป็นเพชรของผมด้วย นี่คุณกล้ามากเลยนะ ที่ขโมยเพชรของผมไป
มิลินวิ่ง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคุณ
โอ๊ยปล่อยฉันเจ็บ
นี่คุณไม่ต้องมาสัมออยเลยนะ บอกว่าเอาเพชรของผมขึ้นมาไง
เพชรอะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องซะหน่อย
เมื่อกี้คุณก็หลอกผมว่าท้องไปครั้งหนึ่งยังจะมาตีหน้าซื่ออีก บอกว่าเอาเพชรของผมขึ้นมาไง
เพชรนั่นไม่ใช่ของคุณซะหน่อย
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ
โกหก เพชรนั่นเนี่ยมันเป็นของน้องสาวฉันต่างหาก
พี่จูสวยไหมคะ
โห สวยมากเลยค่ะนะแก้ม
นี่แต่งตัวสวยขนาดนี้เนี่ยจะไปไหนฮะ
ก็ หนูจะไปเดทกับผู้ชายค่ะ คนนี้เนี่ยหล่อมากเลยนะคะพี่จู
พี่ว่าต้องหล่อจริงๆด้วยแหละ ไม่งั้นเนี่ยน้องสาวพี่คงไม่เลือกไปเดทด้วยหรอกจริงไหม
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ แถมนาแก้มยังใส่แหวนเพชรตัวโปรดไปด้วย
ก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นถึงลูกชายเศรษฐีนาก็เลยต้องแต่งตัวให้สมกับฐานะหน่อยไง
หนูอยากรู้จังว่าผู้ชายคนนั้นจะเหมาะสมกับคุณน้าไหมคะ
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวนาเนี่ยเปิดให้ดูนะ นี่ไง
โห
หล่อจริงด้วย แต่พี่ว่ายังไงแก้มก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะเพราะว่าคนสมัยนี้เนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจ
ค่ะ พี่สาวสุดที่รัก <laughs> เดี๋ยวแก้มไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะ
นี่แก้มทำไมแกถึงกลับมาในสภาพแบบนี้เนี่ย
นาแก้มมองเหรอคะ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยหนูมึนหัวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหนูขออาบน้ำแล้วก็ไปพักผ่อนข้างบนก่อนนะพี่
นาจูทำไมหนูไม่เห็นเพชรของนาแก้มเลยล่ะคะ
นั่นน่ะสิ ก็วันนั้นเนี่ยฉันเห็นน้องสาวฉันกลับมาแล้วมีสภาพมึนเมา แถมเพชรเนี่ยก็หายไปด้วยแกไปทำอะไรน้องสาวฉันฮะบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นพี่สาวของไอ้แก้มนี่เอง ตอนเดทด้วยกันนะ มันเอาแต่พูดว่าพี่สาวมันเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ก็โง่เหมือนกัน คิดแผนตื้นๆมาหลอกฉัน
ฉันกับหลานเนี่ยเราไม่ได้โง่เรารู้อยู่แล้วว่าแกเนี่ยวางแผนวางยาน้องสาวฉันแล้วก็แอบขโมยเพชรไป
เออ รู้แล้วไงวะ ฉันทำเองจะทำไมฮะ มันโง่เองเนี่ยที่ใส่มาโชว์
ที่น้องสาวฉันใส่ไปเนี่ยเพราะว่าให้เกียรติแกต่างหาก
มันโง่เองเว้ย ฉันแค่หลอกมันว่าฉันเป็นลูกเศรษฐีหมื่นล้าน มันก็ออกมาเดทกับฉันละ จากนั้นฉันก็วางยาใส่มัน ก็แค่นั้นอะ
แกนี่มันชั่วเลวทำได้ไม่กระทั่งผู้หญิงอะ
ใช่ค่ะ ไอคนใจร้าย
เงียบไปเลยนะไอเด็กบ้า
นี่แกทำอะไรหลานฉันอะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าแกแตะต้องหลานฉันแม้แต่นิดเดียวแล้วก็แกเจอดีแน่
อย่างพวกแกนี่นะจะทำอะไรฉันได้ ก็แค่ผู้หญิงกับเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่งเอาสิ ทำเลย
เป็นไงล่ะแกท้าฉันเองนะ เล่นกับใครไม่เล่นคิดจะมาเล่นกับฉันสมน้ำหน้า
โห นะจูสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วเขาจะตายไหมคะ
ไม่ตายหรอกค่ะ อย่างมากเนี่ยเขาก็สลบไปแค่ชั่วโมงเดียว ถ้าเขาตื่นมาเนี่ยเขาก็นอนในคุกแล้วค่ะ เพราะว่าน้าเนี่ยได้บันทึกเสียงไว้ละ ทีนี้เนี่ยเขาหนีไม่รอดแน่ค่ะ เราโทรแจ้งตำรวจแป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะ ขอแจ้งความจับผู้ร้ายค่ะ อยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ ค่ะ
นะจูเก่งที่สุดเลยค่ะ
หนูมิลินคะ หนูต้องจำไว้นะคะ ถ้าคนแปลกหน้าชวนเราไปไหนเนี่ยเราห้ามไปเด็ดขาด เพราะว่าคนสมัยนี้เนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจค่ะ
จะจำให้ขึ้นใจเลยค่ะ
ดีมากค่ะ งั้นเรายืนรอตรงนี้ รอให้ตำรวจมานะคะ
ค่ะ